สำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาข้ออีกอันหนึง่งเรื่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนานั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าควา,ามสงเคราะห์ลูกเมียให้เป็นสุขเนี่ยควรสงเคราะห์ลูกละเมียให้เป็นสุขในความจริงการมีลูกการมีเมียนี่ เวลานี้ใครเขามีหน้าที่ยังไงก็ไม่ทราบท่านบอกว่าถ้าชาวโลกที่จะมีความเป็นสุขจริงๆก็ควรจะห่วงลกูกควรจะห่วงเมียที่อยู่ข้างหลังจะถือว่าเมียที่เราหามาแล้วเขาก็มีความสามารถ บางทีเขาก็มีกันดาวกันเดือนบางคนสามมีเป็นชั้นโทแต่พัญญาเป็นชั้นเอกแล้วบางคนสามมีเป็นแค่รองอธิบดีแต่พัญญาเป็นรัฐมนตรีแต่ในเมื่อเขามีฐานะดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะห่วงหรือว่าพ่อเป็นสิบเอกแต่ว่าลูกเป็นร้อยเอกถ้าคิดว่าลูกดีแล้วพ่อไม่ควรจะห่วงถูกหรือไม่ถูก แต่ถ้าว่าถ้าพูดพูดคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านคงบอกว่าไม่ถูกความห่วงในที่นี้ไม่ได้ไหมายความว่าห่วงในฐานะที่ต่างคนต่างหามาได้ให้มีความห่วงใหญ่กันในฐานะที่มีความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรามีพัญญาพัญญาต้องการความอบอุ่นจากสามีสังเกต เคยได้รับฟังอยู่เสมอว่าท่านพัญญาที่มีทรัพย์สินมากมากแต่ว่าเกิดความระทรมใจเจ้าสามีที่ไม่มีความหองใหญ่นี่มีเยอะเคยรู้จักหลายหลายท่านไม่ใช่ท่านเดียวมีเงินนับร้อยล้านแต่เขาอาจจะมีถึงพันล้านก็ได้แต่ได้ว่าสามีไปมีเมียมากเขาไม่ใช่มีเมียน้อย ถ้ามีเมียน้อยก็ดีพัญญามีความสุขก็มีคนเดียวตั้งมาเอิญสามมีถ้าเป็นคนมีเมตตาดีเห็นหญิงอื่นไร้คู่ครองเคลงว่าอย่างหอยจะเหงาถ้าเลยตั้งท่าเป็นคนมีเมตตาไปเอาหญิงอื่นมาเป็นพัญญาใหมา่รายฏสร้างในบ้านนับร้อยล้าน ไม่ได้เป็นเครื่องบรรลงใจให้มีความสุขสำหรับพัญญาเลยเป็นอนุว่าท่านมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทมบางรายสาม,มีส่งเดือนเงินให้ใช้เดือนละตั้งหกเจ็ดหมื่นแต่ว่าสาม,มีไปมีเมียเล็กๆเป็นหลายคนไปดูคนประเภทนี้คิดว่าจะมีความสุข ท่านก็เลยเอเงินหกเจ็ดหมื่นน้ำมันนั่งเล่นไพ่แก้กลุ่มแม,ม่ที่สาสมเอาไว้ถามว่าทําไมยังทำอย่างนั้นท่านก็บอกว่ามันกลุ่มทำาะไรกลุ่มตอนไหนกลุ่มที่ตอนที่สามมีมีเมียมากไม่ใช่มีเมียน้อยเดูเธอไอ้ที่ขึ้นชื่อว่าฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าจะมั่งค้าสมบูรณ์ว่าสามีเป็นชั้นโทปัญญาเป็นชั้นเอกมีเงินเดือนมากกว่า ว่าสามีเป็นรองอธิบัดีพัญญาเป็นรัฐมนตรีมีเงินเดือนมากกว่ามีไรายได้พิเศษมากกว่าก็จงอย่าคิดว่าเขามีความสุขความสุขที่พัญญาต้องการก็คือความอบอุ่นในครอบครัวสำหรับบุตรลพินดาก็เหมือนกันก็ต้องการความอบอุ่นความเอาใจใส่ของบินดาเป็นสำคัญเพราะว่าเป็นพ่อบ้านถ้าเรามาพูดกันถึงคนธรรมดา คนที่เขารักลูกรักเมียต้องการให้ลูกเมียมีความสุขเขาก็จะต้องเว้นอย่างนี้คืนหนึ่งไม่เป็นคนโหดร้ายไม่ใช่คนดุไปก่อเรื่องกับชาวบ้านชาวเมืองเขาให้สร้างความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียสินเสียสุขภาพของร่างกายก็ถูกทำร้ายมาหรือถ้าไปทำร้ายเขาก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองเข้าคุกเข้าตาราง อย่างนี้ลูกเมียมีความทุกข์ถ้าหาว่าสามีเป็นคนขี้ลักขี้ขมโมยคอยโกงเขาชาวบ้านเขาก็เกลียดตำหนาถ้าสองอย่างในชาวบ้านเขากเกลียดเท่านั้นแหละเขาจับได้มีโทษตดคุกติดตารางก่อนจะตดคุกติดตารางก็ต้องสู้คดีกัน,นสร้างความหวนความสะท้านสูญเสียทรัพย์สินที่พึงบำรุงลูกบำรุงเมีย ไปเสียให้แกเจ้าหน้าที่ที่ผู้รับเจ้าหน้าที่นี่ก็หมายถึงว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่รับเจ้าหน้าที่ที่ไม่รับไม่เกี่ยวและไม่เช่นั้นก็เสียแกท่านนายบรรทุกผู้แก่ต่างความสูญเสียทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะมาเลี้ยงลกูกเลี้ยงเมียมันก็จะมีความสุขตัวเองก็ไม่มีความทุกข์นี่เขาต้องเป็นอย่างนี้คนรักลูกรักเมีย กิจการที่สามคนรักลูกรักเมียเราก็ต้องมีเมียน้อยอย่าไปมีเมียมากก็ว่ามีเมียน้อยก็คือมีแต่เมียคนเดียวเดี๋ยวไม่ต้องมีแถมไม่ต้องมีเมียเก็บไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่นเพราะว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราได้ให้สัญญากันไปแล้วว่าเราจะรักกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะประครับประคองกันให้มีความสุข ถ้าเราไปมีเมียมากเข้าบางทีข้าวมันไม่ค่อยจะมีกินเหมือนกันพ่อไรไปบานโนนบบานนนเขามาโหว,ว่าเป็นคนเจ้าชู้เขาบอกข้าวหมดแล้วมาบัานนี้บันนีเขาบอกข้าวหมดแล้วเราเป็นคนมีบ้านหลายบ้านเป็นคนมีเมียหลายเมียก็เลยต้องไกลไปคนโสดไปข้าวบานนนก็ไม่ได้ข้าวบานนี้ก็ไม่ได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึง่งในอดีต ท่านเป็นคนมีเมียมากเมียรประจำก็มากเมียพิเศษก็มากแต่ว่าในการบางครั้งท่านก็เป็นคนไร้เมียเหมือนกันท่านเว้นจากเมียพิเศษจะต้องการเข้าไปหาเมียรประจำเมียรประจำท่านโมโหท่านก็นเลยใส่กลอนบ้านไม่ยอมให้เขา เรียกเท่าไรเท่าไรเมียก็ไม่เปิดกลอนให้เป็นอันว่าท่านวันนั้นท่านก็ต้องนอนตักอยู่ไม่มีวงจะกลางจะต้องใช้อากาศเป็นที่รักใช้ความหนาวเป็นเครื่องประคับประคองมีความช้ำใจมันก็เกิดหม่นกันฉะนั้นจะราห่วงบทพัญญาของท่านก็นจงเป็นคนมีเมียนนะ้อยอย่ามีเมียม,มาก นการใช้ศัพท์ของคนพูดนี่มันจะขวางใจฝวางหูชาวบ้านมาแลหรืเปล่าก็ไม่ทราบแต่ขอพูดตามความเป็นจริงคนมีเมียหลายคนบอกว่ามีเมียน้อยมันมีที่ไหนจํานวนมันมากขึ้นบอกว่าน้อยนี่มันไม่ถูกใช้ภาษาภาษาไทยกันไม่ถูกนี่ว่าใครเขารือเปล่าเนี่ยเขาใช้กันมาทั้งโลกแต่เจ้าคนคนนี้มันบอกว่าเขาใช้ไม่ถูก ใครเป็นคนไม่ถูกก็นั่งพิจารณากนเอาเองก็งแล้วกันพูดกันตามภาษาวายกรณนดีคนที่มีความห่วงลูกหวงเมียก็ต้องมีคนม,มีวาจาเป็นสัจจะอย่ากโกหกลูกอย่ากโกหกเมียสองมีวาจาอ่อนหวานชุ่มชื่นพูดในรับความชื่นใจมีอะไรเป็นที่ผิดพ้องหมองใจลูก ทำผิดเมียทำผิดก็เติรกตักเตือนด้วยความหวังดีใช้วาจาดีๆพูดกันฟังง่ายแล้วก็อย่าพูดวาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจให้เกิดความแตกร้าวระหว่างกันและกันอย่าใช้วาจาเป็นที่สะเทือนใจกันอย่างนี้ดีไหมแล้วถ้าเราห่วงลูกโงเมียก็อย่าเอาเงินไปแจกเจ้าของสุราอย่าเมา ทรัพย์สินเรื่องหลายเหล่านั้นที่เราไปซื้อมากินข้าวเมื่อเมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างลงเมาที่อย่างเดียวทุกเสียงทุกอย่างเป็นของเล็กเรื่องคุกเรื่องตารางนี่มันเล็กไปหมดหมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะเข้าคุกเข้าตารางมาอะไรก็ได้ดีไม่ดีแขนงขาที่มีไว้ใช้เป็นประโยชน์ฉันจะให้คนอื่นตัดใช้ขาดมาอะไรก็ได้ ชีวิตที่ควรจะทรงต่อไปก็าสามารถที่จะพลีตายเส่มอะไรก็ได้เพราะความเมานี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ถ้าการอย่างนั้นเกิดขึ้นลูกเราเมียจะความมีความสุขแล้วมีความทุกข์สการดีสองถ้าเกิดเรื่องเกิดราวก็ต้องเสียเงินเสียทองเป็นกรณีพิเศษ ต้องเอาเงินที่มีไว้สําหรับบำรุงลูกบำรุงเมียบำรุงตัวไปเสียแก่คนอื่นเขาทํางานมาเกือบตายไปเสียกันในขา่าวเพราะความเมาเป็นสคัญระเวินการต่อไปถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกินดีดื่มดีดื่ม,ด,ม,ด,มดื่มประเภทชั้นดีเพื่อว่ากินแล้วก็น,นอนไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่ไปพักไม่ไปผ่อนไม่ไปอาบไปอบไปนวดไม่เป็นคนขี้เมื่อยไม่เป็นคนขี้ร้อน กินแล้วก็กลับบ้านจะรู้สึกว่าคนประเภทนี้นั่งกินดีเมาดีแต่อย่าลืมว่าเอเงินที่เสียไปข้าวุุราม่ไรนี่วันละเท่าไหร่ตั้งบัญชีเขไว้ปีหนึ่งสามร้อยหกิบห้าวันมันเท่าไหร่สิปีเท่าไหร่ยี่สิบปีเท่าไหร่สามสิบปีเท่าไหร่กินมากี่ปีตั้งอบปเขไว้ เงินจำนวนนี้ถ้าเราใช้สอยอย่างอื่นเป็นการบำร,รุงความสุขภายในเราจะมีความสบายมากขึ้นหรือว่าเราจะลำบากมากลงเพราะเงินจำนวนทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไม่จ่ายในการดื่มสุราเมร่ยแต่กลับมาใช้ในบ้านมีคนข้อาสามาคนหนึ่งเธอเป็นเด็กเป็นนายทหารเป็นูุสิ์มนาน สมัยหนึ่งเธอเด่มสุราไม่ไรเกือบเกือบจะต้องถูกไล่าจากผู้บังคับบัญชาก็เลยไปขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าเรื่องเขาวินัยก็เป็นเรื่องเขาวินัยแต่ว่าจะเพิ่งให้ออกเลยเอาจตะเพียงลงโทษไม่ขึ้นเงินเดือนหรือกักบ,บริเวณจะขังก็ได้แต่ก็ให้สัญญากันไว้ว่าถ้าเมาต่อไปแล้วก็ขอให้ไล่าจากงานทันที เป็นอันว่าเธอก็ยอมรับผม่าขับบัญชาก็ก็อนุโลมตามแต่ว่าโทษของเธอนั้นมันก็ไม่ถึงกับมากมายเกินพอดีนะักแต่เขาเห็นว่าเธอเมาขนาดที่เป็นนายทหารนี่เท่าเป็นหนี้ในสิบนี่มันก็แยกกันอยู่แล้วเสียศักดิ์ศรีคนนายทหารลูกเมียก็เต็มไปได้วยความลำบากหลังจากนั้นเธอเริมเลิกดื่มสุราเมรัยมาหนึ่งปีผู้พูดไปพบเธอเข้า เธอก็อวดความดีเธอบอกว่าเลิกด่มสุราสิฟีเดีดยวมีวิทยุให้ลูกฟังมีโทรทัศน์ให้ลูกดูนี่สินเนี่ยเคยปรากฏมีก็ไม่เคยมีมีความอยู่เป็นสุขสบายยังได้ย้อนถามเธอไปว่าเวลานี้รู้สึกตัวได้อย่างว่าเป็นคนน้ำมันดีก็เป็นสัตว์ที่ไร้สา เธอก็ก้มลงกราบโอกดีจริงๆคร,รับผมหอ,อยอมรับว่าคําตักเตือนเดิมที่ตักเตือนไว้นะั้นมีประโยชน์ที่มันเป็นโทษกับพระผมฝ่าฝืนต่อตอนนี้ไปตลอดชีวิตจะไม่ขอดื่มสุราเมีไรต่อไปก็ขอโมทนาก็เลยโมทนาให้เธอในคนที่มีความห่วงลูกหวงเมียเพให้เป็นสุขก็ต้องปร,อประกอบด้วยเมตตาความรัก ใจรักลูกรักเมียเป็นปกติก็นามีจิตคิดสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์ทุกอย่างถ้ามีความสามารถที่มีได้ให้เธอมีความสุขกันอารมณ์ิริสยาอาทันก็ต้องไม่มีในจิตมีความรู้สึกในคิดว่าลูกเรือเมียถ้าเขายัมีงานมีการ มีศักดิ์ศรีใหญ่มากเท่าไรเราจะดีใจกับเธอไม่ชาร์ลิสยาเธอแล้วก็อย่าทิ้งความลำเอียงเที่ยงทมคือไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความโง่อาจจะเพียงว่าตั้งใจให้มันตรงเท่านั้นองสมเด็จพระวิชิตามานที่สอนที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าอย่างนี้ ท่านเห็นได้อย่างว่ามันเป็นความดีหรือไม่ดีควรจะรับปฏิบัติตามหรือไม่ในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าจงอย่าทำการงานให้ข้างค้างมนวุวาการงานทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยอย่าปล่อยให้การงานมันค้างมีอะไรทำให้หมดที่ผู้บังคับบัญชากำหนดให้ทำพยายามทำนิดแต่ก็เต็มความสามารถ มีฉันท่าคือความพอใจในการงานการงานในหน้าที่มันจะมากปัญญาน้อยอยังไงก็ตามทีไม่ทิ้งการงานในครั้งรับคําสั่งให้ทําเท่าไหร่ทาหมดเท่านั้นมีความเพียรบากบันถึงแม้ว่ามัญะหนักสักเียงไรก็ตามทีจะยากจะลาบากเท่าไรก็ตามทีก็คิดว่าการงานประเภทน,นี้นั่นแหละที่จะช่วยให้เรามีความสุข ผลที่เราจะได้มาเป็นเงินเป็นทองก็เพราะอายการงานจะเป็นขดรายการจะเป็นพ่อค้าจะเป็นลูกจ้างจะเป็นชาวไร่ชนนาก็ตามงานอันใดที่คนรจะทําเสร็จในวันนั้นที่กําหนดไว้ต้องทําให้เสร็จตามนะั้นฝักใฝ่ในการงานนั้นคิดไม่เสมอว่าการงานประเภทนี้เราจะต้องทําด้วยดีไม่ยอมละเที่งในการงาน ใช้ปัญญาพิจรารณากิจกอนที่จะปฏิบัติงานทุกอย่างจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าก็หาบนดีจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ตามก่อนที่จะทํางานประเภทนั้นลงไปต้องใช้ปัญญาช่วยพิจารณาดูเสียก่อนว่าก,การงานที่เราจะลงมือทําไปเนี่ยมันถูกหรือมันผิดมันมีผลดีหรือมีผลร้าย มีผลดีมากแล้วมีผลดีน้อยเราเลือกเอาด้านมีผลดีมากด้านมีผลดีแล้วก็ต้องเลือกเอาดีมากไม่ใช่ดีน้อยถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่องสมเด็จพระสุสวัตรมโสภาคแนะนำมาอย่างนี้ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือยังโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ใน,นีขั้นต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําว่าควรให้หนึ่งแล้วก็ควรประพฤติธร,รมหนึ่งคำว่าควรให้นี่หมายความว่าต่างคนต่างมีการเกือ้อกูลซึ่งกันและกันถ้าใครเขาขัดข้องอะไรขัดข้องในวัตถุเราก็ทรงเคาะเกือ้อกูลกันในวัตถุถ้าวัตถุเราไม่มีจะให้เราก็ให้คําแนะนํา แม้ว่าให้แรงงานถ้าต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ในโลกนั้นโลกนี้จะมีความสุขแล้วก็มีหรือว่ามีความทุกข์และทั้งกล่าวว่าต่างคนต่างจงประพฤติธรธร,รมทมแปลว่าความดีส่วนใดก็ตามที่กฎระเบียบบังคับวางไว้พระบระเพณีมีอยู่เราปฏิบัติตามนั้นทุกอย่าง การเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีมีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกันมีแต่ความรักความสงสารซึ่งกันและกันไม่มีความอิจฉาดิซิยาซึ่งกันและกันต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกันถ้าทำได้อย่างนี้นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข และต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าจงงดเว้นจากการทําบาปคำว่าบาปแปลว่าความชั่วอะไรเราที่เป็นความชั่วสิ่งไรที่เราไม่ต้องการบ้างหนึ่งการทําลายร่างร่างกายเราอันดับที่สองคือว่าทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งไปรายการที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้ใครยแย่ง ในการที่สี่วาจาไม่จริงเราไม่ต้องการรับฟังวาจาหยาบเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่สร้างความแตกรา้าซึ่งกันละกันเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจเราไม่ต้องการรับฟังแล้วก็ห้าการสร้างทำลายสติสัมปชัญญะให้หมดไปเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะเราไม่ต้องการมี เราต้องการอย่างเดียวคือรักสิ่งกันละกันสงสารสิ่งกันละกันไม่ใช้สยาสิ่งกันละกันเราก็ต้องเว้นส่วนที่มันโช่วเสียสิ่งที่เราไม่ชอบอีก,กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นบาปคือความชั่วเราเว้นซะแล้วก็ทําความดีในด้านความรักความสงสารความเมตตาปราณีสิ่งกันละกัน ถ้าทุกคนทําเว้นจากความชั่วประพฤติความดีตามนั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือมีความทุกข์และบริการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไายกล่าวว่าจงไม่ตั้งอยู่ในความประมาทข้อน,นี้อเอาเก็บไว้พูดกับวันหน้าก็แล้วกันรู้ว่าวันนี้มองดูเวลาบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายเวลามันหมดเสียแล้วพูดต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้ฟังรับผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี